คุณผู้ชมคะวันนี้คนกรุงอาจจะบอกว่าหายใจหายคอกันได้เต็มปอดมากขึ้นนะคะหลังจาก สองสาม วันที่ผ่านมานี้รู้สึกได้เลยค่ะอาจจะมีฝุ่นอยู่ในคอหรือเปล่าไอนะคะมีเสมหะมีอาการที่รู้สึกว่าฝุ่นมันสภาพอากาศมันไม่ดีจริงๆนะคะส่วนคุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศเรียลไทม์ตอนนี้หน่อยเป็นกล้องของ ThaiPBS นะคะที่ถ่ายไปที่ตัวเมืองกรุงเทพชั้นในนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นเลยว่ายังคงมีภาพของฝุ่นที่ขมุกขมัวอยู่บ้างแต่นี่ถือว่าอากาศดีขึ้นกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาแล้วนะคะบรรยากาศตัวเมืองชั้นในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าไปถ่ายที่เมืองชั้นนอกนะคะอย่างวิภาวดีรังสิตออกไปแถบนู้นวันนี้ถือว่าอากาศดีขึ้นจริงๆนะคะเพราะว่าลมก็มากขึ้นค่ะแดดก็เยอะขึ้นค่า พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้อยู่ในโซนสีฟ้าสีเขียวกันมากขึ้นแต่ว่าภาพบรรยากาศแบบนี้อาจจะไม่ได้เห็นกันในบางพื้นที่นะคะคุณผู้ชมอย่างภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้ยังหนักอยู่เลยค่ะบางจุดเนี่ยต้องย้ำกันเลยว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยยังเกินค่ามาตรฐานอยู่เลยนะคะที่เราพบค่ะมีตำบลหางดงอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่ช่วงเช้าที่ผ่านมา พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะพุ่งไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรอย่างตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ฝุ่นก็ส่งผลกระทบกับสุขภาพของประชาชนอยู่ในระดับสีส้มนะคะ เก้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรด้วยค่ะช่วงนี้หลายคนเนี่ยอาจจะต้องพกเครื่องวัดฝุ่นพกแอปพลิเคชันติดตามตัวเลยนะคะเพื่อตรวจวัดฝุ่นกันค่ะเราพบผู้ป่วยด้วยค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่อากาศที่แย่นะคะสุขภาพของคนกรุงเทพและหลายๆจังหวัดในโรงพยาบาลพบเลยค่ะมีผู้ป่วยที่เข้าไปรับการรักษาโดยมีอาการที่เชื่อมโยงกับ พี เอ็ม สองจุดห้า มากขึ้นเรื่อยๆอากาศดีๆแบบนี้ไม่มีขายนะคุณผู้ชมสุขภาพดีก็ไม่มีขายเหมือนกันคงต้องดูกันนะคะว่าเราจะระมัดระวังตัวกันได้อย่างไรดิฉันก็พูดคุยเรื่องนี้กับศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยชาญโพธิรัตน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคภูมิแพ้และทรวงอกนะคะท่านบอกเลยค่ะเฉพาะแค่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่หรือโรงพยาบาลสวนดอกที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยค่ะมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นชัดเจนเลยนะคะคุณหมอใช้คำว่าผู้ป่วยเนี่ยเหมือนจมูกไปคลุกฝุ่นเลยค่ะมีผู้ป่วยที่ปอดอักเสบถุงลมโป่งพองมากขึ้นคนไข้ก็มีอาการหนักขึ้นนะคะเป็นสโตรกกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติกันมากขึ้นซึ่งเห็นได้ชัดตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมาเรื่อยๆเลยค่ะจากข้อมูลของงานวิจัยยังพบด้วยนะคะว่าอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งปอดสัมพันธ์กับค่าเฉลี่ยของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนี่ยังไม่นับรวมผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลที่มีอาการปอดอักเสบถุงลมโป่งพองกำเริบนะคะมีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วก็มีหัวใจล้มเหลวกำเริบด้วยทำให้การทำงานของร่างกายเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ หลายคนบอกว่าก็มีนโยบายการทำ work from home ให้คนอยู่ที่บ้านกันมากขึ้น แต่สำหรับคนที่จำเป็นต้องไปทำงานกลางแจ้ง อันนี้ต้องเห็นอกเห็นใจกันเลยนะคะ ว่ายังไงก็หลีกเลี่ยงที่จะเผชิญฝุ่นไม่ได้ค่ะ ทีมข่าวของเราก็เลยไปสอบถามดูนะคะ พวกเขามีความกังวลใจกับเรื่องฝุ่นแค่ไหน และมีภาระที่เพิ่มขึ้นไหม อย่างเรื่องของหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยก็อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายที่งอกเงยขึ้นมาค่ะ
ป้าก็มีบ้างแต่ป้าปิดจมูก แล้วป้าก็อยู่ในร่มเงี้ยป้าก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
ก็กังวลก็กังวลก็ไม่รู้จะทำไง <laughs> เพราะว่าเราต้องทำมากินก็ต้องออกนอกบ้านตลอด
กังกังวลเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราออกมาจากบ้านแล้วก็ใช้อากาศอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันเลยค่ะ ควันรถก็เยอะอยู่แล้วก็มาเจอกับฝุ่นควันต่างๆอีกอะค่ะ
กังวล ไม่ค่อยกล้าออกไปไหนที่ว่ามันไกลๆอ่ะแค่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 เนี้ย แล้วก็ไปตลาดมินซื้อกับข้าวแค่นั้นเอง
ค่ะ
ไม่ค่อยกล้าออกข้างนอก
ป้ากังวลอยู่แล้ว เพราะว่าป้ามีโรคประจำตัว
นะคะเด็กก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าห่วงค่ะ เพราะอะไรคะเพราะว่าแต่
เป็นควันเป็นเป็นหมอกอะไรอย่างเงี้ย
สถานที่กระชับมันก็ยาก
แต่มันไม่ใช่
การก็ระคายคอเป็นหวัด แล้วก็เจ็บคออะไรพวกนี้ครับ มีส่วนเกี่ยวกับฝุ่นเกี่ยวกับอะไรมันทำให้ระคายคอแล้วหายใจฝืดอะไรพวกนี้ครับ
มันก็จะแบบแสบๆตาอะไรแบบเนี้ย
แล้วแล้ว
หายใจไม่ออกนะ
แสบแสบตาค่ะ แสบตาแล้วก็แสบจมูกหายใจไม่สะดวกค่ะ ตื่นตื่นเช้ามาก็ยังเห็นเป็นควัน แต่ว่ามีแดดจ้ามากเลยนะคะวันนั้นอ่ะ
ออกนอกบ้านก็ต้องใส่แมสตลอดครับ แล้วก็จะว่าถอดก็ถอดเวลาอยู่ในบ้านเท่านั้นเองครับ
พอเราออกมาเราก็ปิดหมดอ่ะใช่ป่ะพอเราออกจากบ้านปุ๊บปิดหมด มันก็เลยไม่กระทบอะไรอย่างเงี้ยมามากอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราออกข้างนอกปุ๊บเราต้องใส่แมสทันทีเออเราต้องใส่แมสทันที
คงไม่มีตังค์ซื้อขนาดนั้นหรอกค่ะ ค่าใช้จ่ายของเราก็มันเยอะอยู่แล้วอะค่ะ อย่างมากก็กล่องธรรมดานี่แหละค่ะ
ก็ไม่รู้ครับมันหาซื้อไม่ได้ <laughs> ไม่มีเงินจะซื้อ
โดยมากจะใช้อย่างนี้นะ ใช้แบบแบบโควิดอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้แล้วทุกวันใช้ทุกวันก็ไม่ไหวนะ
ที่พี่อยู่มันไม่ค่อยมีเนี่ยฝุ่นน่ะส่วนมากมันมีข้างในในนู้นน่ะ พี่จะอยู่แถวชานชานเมืองไง
คุณน่ะเอาไว้ตามฟังข่าวเขารัฐบาลว่ามายังไงก็ค่อยตามรัฐบาลเขาเขาบอกว่าให้ซื้อซื้อหน้ากากแบบนี้ เราก็ค่อยตามเข้าไปสำหรับพี่นะใครที่มีทุน มีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อเองเราก็ซื้อ คนไหนที่ไม่มีทุน ไม่มีกำลังทรัพย์ซื้อก็รับบริจาคจากภาครัฐ
คือป้าใส่แบบของพยาบาลนี่ป้าก็ว่ามันกระชับแล้ว บางทีถ้ามันเรานั่นเราก็ใส่สองอัน